สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เป็น EP ที่ 1 ที่เราจะทำคลิปไปเที่ยวกัน นะจ๊ะณเวลานี้ 14นาฬิกา12 13 14นาฬิกา45นาทีแล้วยังไม่ถึงเลยจะถึงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้กางเต็นท์ก็ไม่เป็นกางก็ไม่เก่ง คนกางก็กางไม่รู้เรื่อง แต่ตอนนี้เราแวะซื้ออาหารทะเลกันก่อนดีกว่าที่ไหนเนี่ย
มหาชัย
มหาชัยเฮ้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 ยเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นแล้วเราจะ
ไป
เข้ามาทักทายกันอีกทีนะจ๊ะ ลมแรงมากเลย ชอบไหม เดี๋ยวถึงแล้วเราค่อยมาถ่ายให้เขาดูกันอีกรอบนึงเนาะ โอเค บ๊ายบายก่อน ใช่หรือไงเขาฟัน
เจอแคมป์ใหม่
อืมสวยสวยสวยตั้งแต่ทางเข้าเลย
ถึงแล้ว
โอ้ว้าว
สวยอ่ะ
โอ้ว้าอา
อ้าฮะ
ว้าว
สวยงามมากอ่ะ
ไหนอะของที่ของป้าอยู่ตรงไหนอะ
สวยสวยสวย เข้าไปทางนู้นจอดก่อน จอดเข้าไปก่อน
ไปเข้าไปจุดเช็คอิน
เข้าแล้วคุณจะขับมาตรงนี้ทำไมอ่ะ ถึงแล้วอ่ะ
ถึงแล้วครับ
ที่
สวย
ถึงแล้วนี่เดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศ
แม่ตัวอะไรเต็มน้ำเลยนั่นน่ะ
อ๋ออาจจะเป็นไม่รู้เหมือนกัน <laughs> นี่ค่ะบรรยากาศร้านแบบ <tsk> ฟินเวอร์อ่ะ นี่คือจุดเช็คอินเนาะ เดี๋ยวเราให้ดูพาโนรามาเลย เฮ้ยคือฟินอ่ะมีรถ ม
อุ้ยอะไรอะแม่
ีบ้านรถเขาเรียกว่าบ้านรถปะ
ไอติมเหรอ
ไอ ไม่รู้ว่า
แล้วก็ถึงเวลากางเต็นท์แล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเรากางเต็นท์เสร็จแล้วเราจะมาให้ดูอีกทีหนึ่งว่าบรรยากาศเป็นยังไงกันค่ะ ซึ่งการกางเต็นท์ครั้งนี้เป็นการกางเต็นท์ครั้งแรกของป๊าป๊าใช้เวลาไปทั้งหมด 1 ชั่วโมงค่ะ
อร่อย
<laughs>
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ หลังจากที่วันนี้นะ โคตรเหนื่อย
พรุ่งนี้เราเจอกันใหม่ดีกว่า ตอนเช้าเดี๋ยว ให้ดูภาพบรรยากาศตอนเช้า ตอนตื่น โอเค
ลืมบอกว่าที่นี่ที่ไหน
ที่ที่
ที่นี่ที่
บางปะกงกงกง
ถ้าทำให้แพ้ให้พี่งงงงงง
งงงง ง เดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปดู เดี๋ยวพรุ่งนี้บอกว่าเรามาที่ไหนกัน
ดูอะไร เฮ้ย เมนูของเราวันนี้นี่คือ EP 1นะ
อืม
มีกุ้งเผา
อ่า
มีไก่
ไก่ ทอด
ทอดเกลือ
เออ
ขออีกรอบไก่อะไรนะ
ไก่ทอดเกลือ
อืมเกลืออะไร
แล้วก็มีแซล
เหมา
อืม
เหมา
รวมกันเป็นแซล
เหมา
นี่แค่ทำสามอย่างนี่เละเทะโหแบบ เละอะ เฮ้ย
ปลาฮูปลาฮู
โอ้ยที่นี่มีที่ตกปลาด้วยนะ
นี่
เนี่ยเขาตกปลาอยู่เนี่ยแต่ข้างๆเขาเหวี่ยง
เขาตกปลาแล้วก็เอาปลามาให้เรา
เขาทิ้งเบ็ดลงไว้เต็มเลย
ใช่ มีกุ้งเผามีไก่ทอดแล้วก็แซลมอนสดแล้วก็มาเอ้ยแซลมอนดิบแล้วก็แซลมอนย่าง
อืม อืม
มาอีกแล้วเหรอเพิ่งมาพรุ่งนี้
พูดถึง ไม่ใช่พรุ่งนี้จะมาบอกเรื่องว่าเฮ้ยเรามาที่ไหนกัน
พรุ่งนี้ต้องกลับแล้วนะ
แล้ว ค่าเข้าอะไรยังไงเท่าไหร่ เออ ไปละ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยแม่เบียร์เมา ว่า
ไปนอนก่อน
ไป
ว้าว
ลมเย็น
โอ้ยลมปะทะเข้ามาเลยอ่ะโคตรเซอร์ไพรส์เลยอ่ะ ออกดูกันฮึบ Oh my god ว้าวพาโนรามามากๆเลยอ่ะ นี่ให้ดู สุดยอดสวยมากดูสิ เฮ้ยแต่เรา สวย
บรรยากาศต่างๆมาให้เพื่อนๆดูกันนะคะอ้อลืมบอกไปเลย ที่นี่มีอาหารเช้าให้ด้วยนะ ราคาก็ไม่แพงจ้า คนละแค่ 200 บาทเอง เดี๋ยวต่อไปคลิปหน้าเบียร์จะไปกางเต็นท์ที่ไหนอีก อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ